Audio Jungle.
สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะพาท่านผู้ชมนะครับมา DIY ขวดน้ำพลาสติกที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะครับ เรา เก็บไว้ทิ้งนะครับ หรือว่าเก็บไว้ขายนะครับ ผมจะนำขวดน้ำพลาสติกตัวนี้นะครับนำกลับมาใช้นะครับ ให้เกิดประโยชน์นะครับ จาก หลายๆคลิปต่างๆนะครับ ที่ทำลงไปนะครับ ก็เกิดประโยชน์อย่างมากมายนะครับ คลิปนี้นะครับ ผมก็จะ DIY ตูดขวดน้ำพลาสติกนะครับ ตัวนี้นะครับ มาครับมาทำพร้อมกันเลยนะ พอเราตัดได้ก้นขวดแบบนี้นะครับ เราก็จะตัดลงไป นี่นะครับ ประมาณหนึ่งเซนนะครับ ตัดมาตรงขอบขวดตัวนี้นะครับ นี่นะครับ เราก็จะตัดหนึ่งเส้นนะครับ เว้นสองเส้นนะครับทำแบบนี้รอบ ขวดเลย ส่วนด้านหน้านะครับ จะตัด ทำแบบนี้นะครับ ทีนี้เราก็จะพับ ขวดนะครับ นี่นะครับ พอจะนึกภาพออกหรือยังนะครับ ว่าเหมือนตัวอะไรนะครับ ตัดเสร็จแล้วนะครับครบสี่ตัวนะครับ แบบนี้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะพาเขาไปทำสีให้สวยนะครับ นี่นะครับหลังจากที่สีแห้งเรียบร้อยนะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะมา แต่งนะครับทำ หน้าตานะครับ ทำให้มันโหดๆหน่อยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับถ้าใครชอบนะครับก็ทดลองเอาไปทำตามกันได้เลยนะครับเห็นไหมครับสวยมากๆนะครับนำมาประดับต้นไม้แบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ